สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง Dollar Boyz Thailand นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ผม เพิ่งจะตื่นมาตอนเช้านะครับ จริงๆก็ตื่นมาได้สักสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ย เป็นวันที่สองนะครับ วันนี้เข้าวันที่สองแล้วสำหรับการกักตัวนะครับ ผมก็ มาถึงโรงแรมที่พักนะครับที่พัทยานะครับ ชื่อโรงแรม Brighton Grand Hotel นะครับที่พัทยาเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ หลังจากที่เครื่องลงที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนตอนเช้านะครับหกโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ผ่าน ขั้นตอนการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆแล้วนะครับ จนกระทั่ง ออกจากสนามบินนะครับ มาขึ้นรถบัส แล้วก็ มาถึงที่พักนะครับ ที่กักตัวที่พัทยานะครับ เมื่อวานเนี่ยก็เขาก็จะนับเป็นเป็น day one นะครับ นับเป็นวันที่หนึ่งเลยตั้งแต่เมื่อวานวันที่มาถึงนะครับ เพราะว่ามาถึงตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองนะครับ เช้าวันที่สองนี้ผมก็ถ่าย ออกไปให้ดูวิวนอกห้องนะครับ ตรงนี้ที่ผมอยู่เป็นพัทยาเหนือนะครับ ก็เป็นวิวบรรยากาศตอนเช้าๆมันยังดูครึ้มๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เมืองไทยฝนตกนะครับ ก็เป็นช่วงที่ เปลี่ยนผ่านเข้าหน้าฝนนะครับ บรรยากาศมองออกไปข้างนอกที่ทะเลนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะดูอึมครึมนะครับ มันจะดูครึ้มๆเนี่ยไม่มีแดดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวในเรื่องของของอาหารนะครับ ก็เมื่อวานตั้งแต่มาเมื่อวานเนี่ยก็ได้รับอาหารทั้งหมดนะครับ ที่ทางโรงแรมนะครับ ที่เขาจัดให้สำหรับคนที่มากักตัวนะครับ ก็จะมีอาหารให้วันละสามมื้อนะครับสามมื้อสามเวลาก็จะมีมื้อแรกตอนแปดโมงเช้า นะครับ มื้อที่สองตอนเที่ยงตรง แล้วก็มื้อที่สามตอนห้าโมงเย็นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ มื้อเช้าเนี่ยที่ผมได้มา นี่ อันนี้ก็จะมีปกติผมไม่ดื่มกาแฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชา ผมก็เอาชามาชงนะครับ เขาก็จะมีชาเอาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ ไม่ดื่มกาแฟนะครับ ผมก็ดื่มเป็นชาตอนเช้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ก่อนจะไปดูเรื่องของอาหารนะครับ เดี๋ยวผมนี่จะให้ดูนะครับวันนี้เป็นโปรแกรม โปรแกรมของวันนี้นะครับ ที่เขามาวางไว้ตรงโต๊ะหน้าห้องนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เป็น ขั้นตอนการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เมื่อวานที่เข้ามาวันแรกเนี่ยเขายังเขายังไม่มีการตรวจนะครับ ก็จะตรวจ วันนี้นะครับ เป็นเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งตามที่ได้รับแจ้งมานะครับ สำหรับคนที่เข้ามากักตัวเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย จำนวน สาม ครั้งด้วยกันนะครับในช่วง สิบสี่ วันที่กักตัวเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการที่จะ ต้องเข้ารับการตรวจในวันนี้นะครับก็คือเป็นวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ นี่ก็จะเป็น ครั้งแรกสำหรับการตรวจสำหรับกลุ่มที่ เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างของผมเนี่ยผมมาจาก ถ้าเป็นต้นทางเลยจริงๆเนี่ยผมบินมาจากไมอามี่นะครับไมอามี่ที่ฟลอริดานะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเที่ยวบินอ ของทาง ของทางสถานทูตนะครับของทางรัฐบาลที่เขาจัดให้กับคนไทยที่เดินทางกลับเมืองไทยเนี่ย มันไม่มีสายการบินที่บินตรงจากไมอามี่นะครับจะต้องไปขึ้นเครื่องนะครับจะต้องไปต่อเครื่องที่ จุดใดจุดหนึ่งนะครับที่เขากำหนดเอาไว้นะครับซึ่งผมเนี่ยผมบินผมต้องบินจากไมอามี่นะครับไปต่อเครื่องที่ เจ เอฟ เค นะครับที่นิวยอร์กนะฮะ แล้วก็ถึงจะบินจาก เจ เอฟ เค เนี่ยมาลงที่โดฮานะครับแล้วก็โดฮาก็ มาที่สุวรรณภูมิ นะครับ โอเคนี้ก็เป็นโปรแกรมของวันนี้ครับศุกร์ที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับก็เดี๋ยว หลังเที่ยงนะครับหลังเที่ยงหลังจากที่เขา นำอาหารเที่ยงมาให้แล้วนะครับเราก็ต้องรับประทานอาหารเนี่ยให้เสร็จก่อนบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเนี่ยเขางดนะครับงดรับประทานอาหารเครื่องดื่มลูกอมนะครับงดแปรงฟันทาลิปทาลิปสติกก็ไม่ได้นะครับแล้วก็งดบ้วนปากด้วยน้ำยาด้วยนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เวลาบ่ายสองเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเคาะประตูห้องพักนะครับเพื่อเรียกไปตรวจนะครับ ก็นี้จะเป็น เป็นระเบียบเป็นขั้นตอนสำหรับวันนี้นะครับวันที่สองสำหรับการกักตัวแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาจะเรียกไปตรวจโควิด สิบเก้า นะครับวิธีการตรวจนะครับ ก็ เขาจะมีตรวจ สองแบบนะครับก็จะมีตรวจทางจมูกหนึ่งครั้งแล้วก็ทางปากหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากตรวจแล้วเนี่ยเขาจะมีการแจ้งผลตรวจภายใน สองถึงสาม วัน นะครับแจ้งผ่านทางไลน์กลุ่มนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามากักตัวเนี่ยก็จะมี ไลน์กลุ่มนะครับกับทาง กับทางโรงแรมที่พักนะครับกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อติดตามผลแล้วก็ ชี้แจงอะไรต่างๆให้รับทราบกันนะครับ ก็ต้องแอดเข้าไลน์กลุ่มด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เอกสารผลการตรวจเนี่ยก็ เขาจะแจกให้นะครับจะได้รับวันที่กลับบ้านนะครับ เหมือนออกเป็นใบรับรองให้นะครับใบ certificate ว่าเออคุณได้ผ่านการตรวจ ไปแล้วสามครั้งแล้วก็ไม่พบเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนี่ก็คือเป็น เป็นรายการของวันนี้นะสำหรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ โอเคสำหรับอาหารมื้อเช้านะครับ วันนี้นะครับก็ตอนแปดโมงเช้าที่เขามา drop ไว้ให้ตรง หน้าประตูนะครับคือหน้าประตูของทุกห้องนะครับที่มีคนมากักตัวเนี่ยเขาจะวางโต๊ะ ตัวเล็กๆเอาไว้ตรงหน้าประตูห้องนะครับข้างๆตรงหน้าประตูห้องเราเนี่ย ก็จะมีโต๊ะตัวเล็กๆวางไว้นะครับแล้วก็เขาก็จะเอาอาหารหรือว่าเอกสารหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ที่จะ ให้นะครับที่จะส่งให้กับผู้กักตัวเนี่ยเขาก็จะวางไว้บนโต๊ะตรงนั้นนะครับ พอถึงเวลาเนี่ยเราก็เปิดประตูออกไปแล้วก็เอาเข้ามาในห้องนะครับโอเคสำหรับวันนี้มื้อเช้าก็จะเป็น ข้าวต้มนะครับ มื้อเช้าเป็นข้าวต้มถ้าเป็นเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานจะเป็นข้าวกล่องทั้งสามมื้อเลยนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยตอนเข้ามาพัก นะครับที่ที่โรงแรมตอนที่มาถึงนะครับมันก็เป็นช่วงสายแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็คงคงจะไม่เสิร์ฟเป็นข้าวต้มอยู่แล้วนะครับเขาก็จะเสิร์ฟเป็นข้าวกล่องไปนะครับสำหรับเมื่อวานแต่วันนี้เนี่ยก็คือเราตื่นมาตอนเช้านะครับอันนี้ก็เขาให้มื้อเช้ามาเป็น ข้าวต้มนะครับก็ข้าวต้มผมส่องดูแล้วมันเป็นข้าวต้มหมูนะฮะ ข้าวต้มหมู ก็โอเคครับ จริงๆอาหารวันละสามมื้อเนี่ยผมว่า มันเพียงพออยู่แล้วนะสำหรับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่ที่กักตัว นะครับผมคิดว่าน่าจะ น้อยคนหรือเปล่าที่จะกินมากกว่าสามมื้ออะฮะอย่างส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจริงๆอ่ะผมกินข้าววันละมื้อเองนะอ้าวนี่นี่พูดจริงนะครับนี่พูดจริงเลยปกติเนี่ยผมกินวันละแค่มื้อเดียวนะครับ คือสามมื้อเนี่ย ก็ถือว่าเหลือแหล่มากสำหรับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทางโรงแรมเขาจะมีให้เราสามารถที่จะสั่งซื้ออาหาร นะครับได้นะเราสามารถสั่งอาหารได้นะครับนอกเหนือจาก ที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยใครอยากกินอะไรนะครับก็มันจะมีเบอร์ติดต่อเจ้าที่อยู่นะครับหรือว่ามีไลน์ติดต่อเจ้าที่อยู่คุณสามารถที่จะติดต่อได้เลยนะครับว่า อยากได้อยากสั่งของกินอะไรก็แล้วแต่ที่ครัวของโรงแรมเขามีนะครับเราก็สามารถเข้าไปดูเมนูได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวใครที่อยากจะซื้อเพิ่มนะครับใครที่ขาดอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อเจ้าที่ ฝากซื้อของได้เหมือนกันนะครับแต่ของผมเนี่ยก็ก็คงจะไม่ได้ใช้บริการตรงนั้นนะครับ นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเนี่ยผมถือว่าเพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้น รับรองไม่ได้กินตังผมแน่นอนนะครับโอเคนี่คือเป็นมื้อแรกนะครับเดี๋ยวมื้อต่อไป เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับให้ครบทั้งสามมื้อเลยว่าวันนี้เนี่ย อาหารทั้งสามมื้อนะครับมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับที่เขา จัดให้ อ่ะโอเค ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหาร มื้อที่สองของวันนี้นะครับ ก็คือเป็นมื้อเที่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องรีบกิน มื้อเที่ยงเนี่ยให้ให้เสร็จนะครับ ภายในบ่ายโมงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีช่วงที่ เขาจะต้องให้เราเนี่ยงด งดอาหารนะครับ หลังบ่ายโมง แล้วเดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายสองเนี่ย เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มาเคาะประตูเรียกนะครับ ให้ลงไปตรวจ โควิดนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เป็น อะไรอ่ะข้าวเป็นไก่นะครับนี่เป็นไก่ ไก่ทอดนะข้าวข้าวไก่ทอด แล้วก็มีผลไม้ติดมาให้นะครับ เป็นแตงโม นะอันนี้ก็เป็นข้าวสวย แล้วก็มีเป็นเครื่องปรุงเป็น พริกน้ำปลานะครับ แล้วก็จะมีกับข้าวนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นแบบเป็นซุปหรือเป็น อะไรที่เป็นเป็นน้ำนะครับ เขาก็แยกจะเขาจะแยกมาให้เป็นกระปุกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น อะไรเอ่ย นี่ เป็นต้มอะไรอ่ะ จะเรียกว่าอะไรเดีย เอ่อ เออ บอกไม่ถูก อธิบายไม่ถูกอ่ะ เขาเรียกว่าต้มอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ต้ม จับฉ่ายอะไรอ่ะ คือไม่รู้ว่าโอเค ผมเป็นคนไม่ค่อยรู้จักเรื่องของ อาหารสักเท่าไหร่นะครับ จริงๆจะว่าไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือต้มอะไร เรียกไม่ถูกนะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรช่างมัน ก็แค่ถ่ายให้ดูนะครับว่ามื้อนี้นะฮะที่เขาจัดให้เนี่ยเป็นอะไรนะครับ จริงๆอาหารเนี่ย ตอนที่เข้ามาพักนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เขาเขา สอบถามก่อนอยู่แล้วนะ ก่อนที่เราจะเข้าพักนะครับ แล้วก็เรื่องของอาหารการกินเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่เขาจะ สอบถามนะครับ คนที่กักตัวทุกคนแหละนะครับว่า มีแพ้อาหารอะไรไหม อะไรทานได้ อะไรทานไม่ได้นะครับ เขาก็จะมีถามข้อมูล ของแต่ละคนเนี่ย ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้จัดเรื่องของอาหารการกินให้ถูกนะครับ ซึ่งในส่วนของผมเนี่ย ผมก็บอกว่าผมไม่แพ้อะไรเลยนะครับ เพราะว่า คือผมก็ไม่เคยแพ้อาหารนะไม่เคยมีประวัติแพ้อาหารมาก่อนนะครับ แล้วก็จริงๆก็กินได้ทุกอย่างนะครับ ผม เป็นคนไม่ไม่เรื่องมากเรื่องกินอยู่แล้วนะครับ ก็ได้หมดนะครับ จัดมาให้ยังไงผมก็กินอย่างนั้นแหละ โอเค นี่ก็เป็นมื้อกลางวันนะครับ มื้อเที่ยงของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเหลืออีกมื้อนึงก็คือมื้อเย็นนะครับ เดี๋ยวมื้อเย็น เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่า จะได้อาหารเป็นอะไรสำหรับมื้อเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมื้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ มื้อเย็น โอเค อ่ะ มื้อนี้ได้มาเป็น อะไรก๋วยเตี๋ยว อ่า อ่ะ นี่ก็เป็นมื้อที่สามนะครับ มื้อที่สามของวันนี้นะครับ ที่เขาจัดให้มาก็จะเป็น อ่า ก๋วยเตี๋ยวละครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นเส้น เส้นเล็ก อันนี้มีถั่วงอกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เซตเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นน้ำซุปนะครับ ก็เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวอะนะครับ มีลูกชิ้น ลูกชิ้นอยู่กี่ลูก ห้าลูก นะครับ โอเค ก็นี่ก็จะเป็น มื้ออาหารนะครับ ทั้งสามมื้อของวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ในแต่ละมื้อเนี่ยก็คืออาหารก็ไม่ซ้ำนะครับ เขาก็พยายามที่จะจัดให้แบบว่าให้มันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ คือถ้าถ้าย้อนไปเมื่อวานวันแรกนะครับที่ เข้ามากักตัวเนี่ยทั้งสามมื้อก็จะเป็นอาหารที่มันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยนะครับ จริงๆถ้าดูจากเมื่อวานสามมื้อแล้วก็วันนี้อีกสามมื้อเนี่ย ก็คือหกมื้อที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ซ้ำเลยนะครับ นะไม่มีมื้อไหนที่ซ้ำกันเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยผมคิดว่ามัน มันก็เพียงพอแหละวันหนึ่งสามมื้อนะครับ แล้วก็แต่ละมื้อก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ไม่ได้ซ้ำกัน มันก็ก็ไม่น่าเบื่อเนาะนะครับสำหรับใครที่ ไม่อยากที่จะทานหรือว่าไม่อยากกินอะไรซ้ำๆนะครับ ก็หายห่วงตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จัดให้ ผมว่าโอเคเลยนะครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปรีวิวนะครับ อาหารการกินนะครับสำหรับการกักตัว ก็คงจะจบเท่านี้นะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม